คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่แนะนำท่าออกกำลังกายกับอุปกรณ์งานบ้านเนาะวันนี้ของเราจะมาออกกำลังกายกับไม้ถูพื้นแล้วก็ผ้าเช็ดทำความสะอาดนั่นเอง งงแล้วสิว่าไม้ถูพื้นออกได้ยังไงบางคนอาจจะชอบถูบ้านแค่นี้ แต่เดี๋ยวก่อนเราเพิ่มท่าได้เนาะในท่าเดิมท่าถูพื้นนะคะเรายืดออกไปขานำขาตามเสร็จแล้วดึงกลับมาให้ข้อศอกเลยตัวเราไปด้านหลังสักนิดหนึ่ง ปล่อยออกไปดึงกลับมา ท่านี้เราเล่นแบบท่าที่ผู้ชายเล่นในฟิตเนสเลยค่ะอันนี้เราจะเล่นปีกเนาะและก็ได้ต้นแขนไปด้วย แบบนี้ง่ายๆ ลองเปลี่ยนด้าน เรามาลองใช้มือซ้ายดูบ้างค่ะ แต่ว่ามีทริคแนะนำคือให้เราลองยืนเท้านำเท้าตามดูเนาะขาขวาอยู่ด้านหน้าขาซ้ายอยู่ด้านหลังเสร็จแล้ว ออกแรงดันออกไป ดึงกลับมา ออกแรงดันออกไป ดึงกลับมา ออกแรงดันปกติเลยดึงข้อศอกนำกลับออกมาก่อนค่ะ แบบนี้ เราก็สามารถเล่นทั้งปีกเล่นทั้งแขนได้ด้วยขณะที่ถูบ้าน แบบนี้ง่ายๆเลยเสร็จแล้วต่อไปยังอยู่กับไม้ถูพื้นเหมือนเดิมค่ะแต่ทีนี้เราหันกลับมา จับไม้สองมือแบบนี้มือหนึ่งอยู่ล่างมือหนึ่งอยู่บน บิดไปด้านข้าง และดึงกลับมาเกร็งตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยอันนี้เราถูพื้นด้านข้างเนาะ โอเค ดึงบิดกลับมา ช่วยทำให้เล่นหน้าท้องด้านข้างเพิ่มขึ้นด้วยอ่ะลองเปลี่ยนมือ มือขวาอยู่ด้านล่างอีกมือหนึ่งอยู่ด้านบนจับและบิดตัว จับและบิดตัวเกร็งหน้าท้องเกร็งลำตัว บิดตัวให้แขนพาไม้ไป โอเคค่ะทีนี้ระหว่างที่เราถูบ้านเสร็จแล้วเนี่ยรอพื้นแห้งเรามาเล่นขาได้ค่ะ จับไม้ถูพื้นเสร็จแล้วยืนเขย่งขาเบาๆค่อยๆปล่อยขาลง เขย่งขาขึ้น ปล่อยลงเราใช้ไม้ถูพื้นเป็นตัวค้ำเนาะ เขย่งขึ้นปล่อยลง ลองอีก2ครั้งค่ะเขย่งขึ้น และปล่อยลงสุดท้ายเขย่งขึ้น และปล่อยลงเท่านี้ก็ได้ออกกำลังกายน่องและต้นขาแล้วค่ะ โอเค ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นเรามีผ้าทำความสะอาดเดี๋ยวเราลองใช้ผ้ากันดู เริ่มจาก ผ้าของเราผ้าอะไรก็ได้ค่ะวางไว้ที่พื้น เท้าหนึ่งข้างเหยียบที่ผ้าขาอีกข้างหนึ่งยืนเป็นหลักเอาไว้เริ่มจากชิดขา แยกขาออก ชิดขา แยกขาออก ชิดขา แยกขาออก ง่ายๆเลยขาที่เป็นขาหลักย่อลงเหมือนกึ่งสควอตท่านี้เราเรียนแบบท่า side lunge เนาะเหยียดขาออก ขาที่ยื่นหลักย่อลงแอนสะโพกไปด้านหลัง ขาที่เราเหยียบผ้าไว้สไลด์ออกด้านข้าง ลองอีกด้านหนึ่ง เริ่มจากขาชิดแยกขาออก กลับมา เริ่มจากขา แยกกลับมา ขออีก3ครั้ง2สุดท้ายค่ะ และ3โอเคถ้าใครที่ไม่อยากจะผ้าสกปรกเปลี่ยนผืนได้หรือ กลับด้านจ้ะ <laughs> อ่ะมา เราเริ่มจาก ใครที่เคยเห็นท่า plank หรือ full plank เนาะอยากทำได้อยากมีหน้าท้องให้แกนกลางลำตัวแข็งแรงแต่ทำไม่ได้ลองเริ่มจากอันนี้ก่อน แบบนี้เลย เข่าทั้งสองข้างค้ำพื้นเอาไว้แล้วดันมือ ไปด้านหน้าช้าๆแบบนี้ เป็นได้ ดัน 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 โอเค ถ้าออกกำลังกายง่ายๆกับอุปกรณ์งานบ้านค่ะ